ข่าวดีวันที่ 10 เมษายน 2566 นี้ รัฐแจกเงินสดคนละ 1,000 บาท โอนให้พร้อมกันทั่วประเทศ กดเงินสดได้ เงินอะไร ใครได้บ้าง ดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ทางรัฐบาลได้เตรียมที่จะแจกเงินให้อีก ซึ่งก็จะได้รับสูงสุดถึงคนละ 1,000 บาท และโอนให้พร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 10 เมษายนนี้นะคะ ส่วนจะเป็นเงินอะไรและใครมีสิทธิ์ได้รับบ้าง ไปฟังรายละเอียดกันค่ะเกาะติดมาตรการให้ความช่วยเหลือ เยียวยากลุ่มเปราะบาง จากภาครัฐ 3 กลุ่ม ทั้งเงินเด็กผู้สูงอายุและผู้พิการ ประจำเดือนเมษายน 2566 ซึ่งทางรัฐบาลจะทำการโอนให้ก่อนวันสงกรานต์ ซึ่งก็คือในวันที่ 10 เมษายนนี้ ส่วนใครมีสิทธิได้บ้างสามารถตรวจสอบได้ดังนี้ค่ะ โดยกรมบัญชีกลางจะโอนเงิน เยียวยากลุ่มเปราะบาง เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการ และเงินอุดหนุนบุตร ในวันที่ 10 เมษายน 2566 ดังนี้ กลุ่มที่ 1 เงินอุดหนุนบุตร หรือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดถึงอายุ 6 ขวบ คนละ 600 บาทต่อเด็ก 1 คน ได้รับสิทธิเฉพาะครอบครัวรายได้น้อย เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี กลุ่มที่ 2 เงินเบี้ยผู้สูงอายุคนละ 600 ถึง 1,000 บาท โอนเข้าบัญชีธนาคารตามเกณฑ์อายุดังนี้ อายุ 60-69 ปีได้รับคนละ 600 บาท อายุ 70-79 ปีได้รับคนละ 700 บาท อายุ 80-89 ปีได้รับคนละ 800 บาท อายุ 90 ปีขึ้นไปได้รับคนละ 1,000 บาท กลุ่มที่ 3 เงินเบี้ยผู้พิการ 800 ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุดังนี้ ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีได้รับคนละ 1,000 บาท ผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปได้รับคนละ 800 บาท โดยปฏิทินการโอนเงินประจำปีงบประมาณ 2566 จ่ายให้ตามรายละเอียดดังนี้ เดือนมกราคม 2566 จ่ายวันที่ 10 มกราคม 2566 เดือนกุมภาพันธ์ 2566 จ่ายวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 เดือนมีนาคม 2566 จ่ายวันที่ 10 มีนาคม 2566 เดือนเมษายน 2566 จ่ายวันที่ 10 เมษายน 2566 เดือนพฤษภาคม 2566 จ่ายวันที่ 10 พฤษภาคม 2566 เดือนมิถุนายน 2566 จ่ายวันที่ 9 มิถุนายน 2566 เดือนกรกฎาคม 2566 จ่ายวันที่ 10 กรกฎาคม 2566 เดือนสิงหาคม 2566 จ่ายวันที่ 10 สิงหาคม 2566 เดือนกันยายน 2566 จ่ายวันที่ 8 กันยายน 2566 สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ